สวัสดีครับ มาพบกับคุณหลวงนิสสันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหลวงก็จะมีเตรียมส่งมอบรถ Nissan Almera 1.0 VL นะครับ ก็คันนี้มีการตกแต่งอย่างสวยงามเลยนะครับเผื่อใครติดตามมาหลายๆคลิปก็จะเห็นว่าคุณหลวงจะแต่งประมาณนี้ไปหลายคันแล้วเหมือนกันนะครับ คันนี้ก็ตกแต่งเหมือนกันสวยเหมือนกันเดี๋ยวไปชมกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายการใช้งานเบื้องต้นสำหรับอุปกรณ์ เขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์ฟังก์ชันภายในรถมีอะไรบ้าง และออปชั่นของตัวท็อปมีอะไรบ้างเผื่อถ้าเกิดใครที่กำลังสนใจ Almera หาข้อมูลอยู่ศึกษาข้อมูลอยู่นะครับ ก็ลองเข้ามาดูคลิปนี้เป็นข้อมูลไว้ก็ได้ หรือถ้าเกิดใครใช้แล้วแล้วจำไม่ได้หรือลืมไปบ้างนะครับ ก็สามารถติดตามคลิปนี้ได้แต่เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันในคลิปนี้ สำหรับ Almera รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น VL นะครับ ด้านหน้าจะมีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานอยู่แล้ว ตกแต่งด้วยชุดสเกิร์ต Maximus นะครับ ภายนอกดูรูปลักษณ์ภายนอกก็จะประมาณนี้ ตกแต่งด้วยชุดสเกิร์ตของ Maximus นะครับ ปัดเงาล้อแม็ก ด้านข้างตกแต่งด้วยแถบสีแดง ฟิล์มเป็นเซรามิกนะครับ ความเข้ม 60% จะดูภายนอกจะดูมืดเลยเห็นไหมครับ แต่ว่ามองจากด้านในจะสว่างมาก ก็คือเมื่อเทียบแล้วกับฟิล์มทั่วไปก็จะมีความสว่างมากกว่าฟิล์มปกติทั่วไปนั่นเอง คิ้วกันสาดนะครับ ติดตั้งเข้าไปให้ มีสปอยเลอร์หลัง มาชมด้านท้ายนะครับ เป็นแบบปลายท่อ ออก2คู่นะครับ ลูกค้าเลือกสติกเกอร์ด้านหลังเป็นคำว่า Altima ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยของรถรุ่นนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเทียบแล้วที่มันแตกต่างกับรุ่นรองท็อปนั่นน่ะ ก็จะมีส่วนของตัวถุงลมนิรภัยมีให้ 6 จุดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบนอกจากภายนอกระบบก็จะมีเรื่องของตัวระบบ RCTA Rear Cross Traffic Alert นะครับ ที่เป็น เรดาร์ด้านหลังรถคอยตรวจจับเวลาที่เราถอยรถออกจากซองเนี่ยเขาจะตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ถึง 20 เมตรเลยทั้งซ้ายและขวา เครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบนะครับ หลายๆท่านก็ทราบอยู่แล้ว สมรรถนะโอเค 100 แรงม้านะครับ สมาชิกหลายๆท่านก็ใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้ว ก็คิดเห็นประการใดกับเครื่องก็ลองมา แนะนำแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับท่านอื่นๆที่ยังไม่ได้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปชมด้านในกัน อ๋อ ก่อนเข้าไปนี่สังเกตไฟ LED นะครับ รุ่นนี้ก็ มีตัวไฟหรี่เป็นแบบลักษณะของตัว LED Signature Light ด้วย ระบบนะครับ ถ้าในส่วนของตัวประตูเนี่ยเป็นระบบ Immobilizer สามารถกดและปลดล็อกได้โดย เมื่อเรามีกุญแจอยู่ที่ระยะไม่เกิน 80 เมตรรถก็จะสามารถกดเปิดได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครกังวลว่าถ้าเกิดมีใครเดินมาแล้วแย่งเปิดประตูเราเนี่ย นอกนั้นเนี่ยถ้าเกิดมาจริงคงต้องถึงระยะมิจฉาชีพแล้วนะครับ ถึงตัวเราก่อนแล้ว ภายในเดิมเป็นเบาะผ้านะครับ ลูกค้าเลือกโทนสีดำดุมาเลยก็คือ ขอเป็นดำหมด เบาะหนังดำคอนโซลดำด้วยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ หน้าจอแสดงผลนะครับ แล้วก็หน้าจอของวิทยุนะครับ ขอดับเครื่องนะครับ เดี๋ยวเขากด on switch ก็พอ การใช้งานนะครับมีอะไรบ้างครับหลักที่จะแนะนำ ไฟอาจจะมืดนิดนึงทำให้หน้าจอ ภาพที่ถ่ายมาอาจจะไม่ค่อยสว่างดูสลัวๆไปหน่อยนิดนึงนะครับ แต่ว่า น่าจะพอดูกันออก ระบบไฟต่างๆ หน้ารถเนี่ย ถ้าเกิดกรณีเราสตาร์ทรถแล้วเนี่ย พวกไฟเตือนต่างๆ มันจะต้องดับไปนะครับ อันนี้คือปกติ ระบบเตือนการชนเบรกนะครับ ถ้าเกิดดึงเบรกมือไว้มันจะโชว์อยู่แล้วถูกเข็มขัดนิรภัย ระบบแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าขึ้นมาเนี่ยอันตรายนะครับ ไฟสีแดงๆ ระบบ power พวงมาลัย steering นะครับ ระบบเครื่องยนต์ตัวนี้ถ้าที่กระพริบอยู่ ถ้าเกิดสตาร์ทแล้วมันต้องดับไปนะครับ ถ้ามันโชว์ขึ้นขณะที่เราขับอยู่นั่นแสดงว่าเกิดความผิดปกติกับตัวเครื่องแล้ว หน้าจอแสดงผล ด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือเป็นแบบ TFT 7 นิ้ว ด้านขวาเป็นวัดความเร็วเป็นแบบอนาล็อกนะครับ ตอนนี้เขาจะให้เราสตาร์ทเขาคิดว่าเราเตรียมตัวจะสตาร์ทแล้วเราไม่ต้องสตาร์ท เดี๋ยวเรากดคำสั่งโอเคก่อน หน้าจอจะเหมือนกับตัวคลิกนะครับ เวลาคำสั่งบนพวงมาลัยเนี่ย ก็จะไป control ในส่วนของตัวหน้าจอ ซึ่งหน้าจอมีอะไรบ้าง หน้าจอแรกนะครับหลักที่เราใช้บ่อยๆ ก็คือหน้าจอในส่วนของตัววัดรอบความเร็ว เลข 104เนี่ยคือน้ำมันในถังไว้ได้ประมาณ 104 กิโล ระดับน้ำมันในถังนะครับ อยู่ทางด้านนี้ด้านล่างนะครับ ระบบนาฬิกา อุณหภูมิภายนอก อันนี้จะเป็นรูปรถนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบ ด้านซ้ายขวาจะเป็นวัดตัว blind spot warning คือเตือน จุดอับสายตาด้านซ้ายและขวา ด้านหน้าเป็นตัวเรดาร์ที่คอยตรวจจับระยะวัดคันหน้าเผื่อจี้คันหน้ามากเกินไป ตำแหน่งเกียร์ แล้วก็เลขไมล์รวมนะครับ รุ่นท็อปมีครบหมดนะครับในส่วนตัว Emergency Brake เบรกฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ในส่วนตัว Forward Warning ก็คือเตือนการชนด้านหน้า Blind Spot Warning มีมาให้ครบ ในส่วนของตัวรถที่มีกล้องรอบคันก็จะมาพร้อมกับตัว Moving Objective นะครับ สัญลักษณ์ที่เป็น MOD ด้านบนคือ Moving Objective คอยตรวจจับความเคลื่อนไหวรอบๆรถให้ด้วย ซึ่งกล้องเนี่ยเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังครับ มันก็จะแสดงภาพ ด้านหลังให้เลยอัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเรามากดปุ่มนี้ปุ่ม Camera มันจะเป็นการโชว์ด้านหน้า เผื่อถ้าเกิดเราจอดรถในที่แคบหรือทางที่เราจะมุ่งไปเนี่ย มันค่อนข้างแคบไม่รู้ว่าจะพ้นหรือเปล่า เส้นสีเขียวๆเป็นเส้นกะระยะที่จะทำให้เรารู้ว่าพ้นหรือไม่พ้นนะครับ ด้านซ้ายเป็นภาพรอบทิศทางลักษณะเป็นแบบ Bird Eye View ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งกล้องตัวนี้จะแสดงภาพทางด้านซ้ายฟุตบาท ทำให้เราสามารถจอดได้ชิดฟุตบาทหรือจอดได้ขนานกับทางข้างๆได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนหน้าจอก็เป็นในส่วนของตัว FM AM CD USB นะครับ ช่องต่อทางด้านล่าง รองรับตัว Apple CarPlay มืดนิดนึง ในส่วนของตัว Air Auto นะครับ กลับมาที่หน้าจอแนะนำการใช้งานหน้าจอนิดหนึ่งเวลาเราจะกดใช้งานกดโอเคก่อนให้มันปิดหน้าจอนี้ไป แล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาบนพวงมาลัยนะครับ เราก็สามารถเลื่อนเลือกได้ว่าจะดูเมนูหน้าจอไหน หน้าจอนี้ก็เป็นในส่วนของตัววิทยุถ้าเราเปิดขึ้นหรือเปิดเพลงอะไรก็จะขึ้นโชว์ในส่วนของตัวสถานะของตัวนั้นๆ ค่าเฉลี่ยการกินน้ำมันนะครับ ตัวนี้เราสามารถวัดด้านบนเป็นค่าเฉลี่ยต่อการใช้งานระยะที่เราขับมาแล้วมันจะเฉลี่ยให้ แต่ถ้าเกิดวัดขนาด real time เลย ถ้าเราเหยียบความเร็วที่100มันก็จะไปอยู่ที่ตัวเลขประมาณสัก20 กิโลลิตรนะครับ อันนี้มันจะขึ้นลงตามเท้าเรา ต่อไปเป็นหน้าจอที่แสดงความเร็วเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ถ้าเกิดเราวิ่งอยู่เราไม่อยากดูเข็มด้านขวา เราดูความเร็วทางด้านซ้ายได้เลย หน้าจอแสดงผล VDC Setting นะครับ ระบบ VDC ควบคุมการทรงตัว เราสามารถปิดได้ถ้าไม่อยากใช้งานนะครับ Driver Assist ประกอบไปด้วยระบบ Blind Spot อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้เตือนจุดอับสายตา ถ้าไม่ใช้ก็เข้ามาปิด โดยที่กดเลือกปุ่ม มันจะมี on off เนาะ Blind Spot เตือนได้ เลิกไม่ใช้งานได้ เอาใหม่ครับขออภัย Driver Assist ใหม่นะครับ Emergency Brake ปิดได้เหมือนกัน Parking Aid ก็คือระบบเตือนรอบทิศทางจากตัวกล้องสามารถปิดได้ถ้าไม่อยากให้เตือนนะครับ Timer Alert ก็สามารถปิดได้ในเรื่องของตัวการตั้งเวลาการจับเวลาครับ Customize Display เป็นหน้าจอที่สามารถปรับเลือกว่าหน้าจอไหนเป็นหน้าจอหลักได้ Vehicle Setting การตั้งค่ารถยนต์อย่างเช่นระบบไฟหน้านะครับ เวลาที่เราล็อกรถไฟจะกระพริบ ถ้าเราไม่อยากให้กระพริบก็สามารถตั้งได้ ระบบเตือนไฟเลี้ยว อย่างเช่นไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว แบบตั้งรีเลย์3จังหวะ หรือไม่ตั้งก็สามารถปิดได้นะครับ ระบบล็อกรถอะไรเงี้ยสามารถตั้งค่าได้ Maintenance เป็นเรื่องของการเข้าสู่เช็คระยะครับ Maintenance ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าเวลาใกล้ๆถึงเช็คระยะเนี่ย มันจะขึ้นเต็มรูปประแจให้เข้าเช็คระยะได้ เวลาตั้งนาฬิกาภาษาเปลี่ยนภาษาไทยได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือหน้าจอการใช้งานของตัวรุ่น V และ VL มันจะเหมือนกันนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของตัว บลูทูธซึ่งเวลาเชื่อมต่อเราก็สามารถรับสายวางสายจากทางด้านนี้ได้ ปรับคอพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยสามารถปรับคอทางด้านล่างได้ ก็ขึ้นลงเข้าออกได้ด้วยนะครับ ตรงนี้คันล็อกด้านนี้ ตำแหน่งเกียร์นะครับ เกียร์ก็จะมีโหมดการใช้งานหลักๆแล้วก็คือเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ว่าง เกียร์ D แล้วก็เกียร์ Low เกียร์ Low เป็นเกียร์ต่ำประมาณไม่เกิน 3 เกียร์ จังหวะเกียร์เหมาะกับการใช้ขึ้นเขาบนทางชันมากๆที่มีสัมภาระเยอะเราขับในเกียร์ปกติที่เป็นเกียร์ D แล้วรู้สึกว่าพละกำลังไม่พอ เราต้องการแรงบิดสูงขึ้น เราก็ลงมาที่เกียร์ L ได้นะครับ มันจะมีโหมดสปอร์ตอยู่ทางด้านนี้ครับ ปุ่มเล็กๆปุ่มนี้นะครับ เวลาเรากดปุ๊บเนี่ยหน้าจอมันจะขึ้นคำว่าสปอร์ต แถวแถวถ้าผมจำผิดจะอยู่ประมาณนี้จะมีขึ้นสีเขียวๆคำว่าสปอร์ตนะครับ ซึ่งมันทำให้รถลากรอบมากขึ้นอัตราเร่งดีขึ้นครับ แต่มันจะกินน้ำมันมากกว่าปกติแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใช้อาจจะใช้กรณีเร่งแซงหรืออะไรก็ตามแต่ พอถึงเวลาแล้วพ้นระยะที่เราต้องการแซงแล้วก็กดปิดมันก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดในกรณีไม่ปิด รถมันก็จะแรงแบบนั้นแหละครับ แต่ว่าอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเนี่ยมันจะมากกว่าโดยปกติของมันที่มันควรจะเป็นนะครับ ปิดเปิดตรงนี้ มันจะทำงานเฉพาะตอนอยู่เกียร์ D เท่านั้นนะครับ กดตอนเกียร์อื่นมันจะไม่ไปขึ้นหน้าจออยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัววิทยุเนี่ยครับ เวลาเราขับรถกลับบ้านกลับมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วเวลาที่เราดับเครื่องครับวิทยุยังไม่ดับนะครับ จนกว่าคนขับจะเปิดประตูรถนะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมดับเครื่องแล้ววิทยุไม่ดับนะครับ ไม่ต้องกังวลใจก็พอเปิดประตู สมมติถ้าเกิดเราดับปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็ยังติดอยู่ ตอนนี้ผมดับไปแล้ว แต่ว่าตัววิทยุยังปิดอยู่ เดี๋ยวลองเปิดประตู เปิดปุ๊บวิทยุดับให้นะครับ อันนี้คือเป็นปกติมาตรฐานของเขา ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ Almera 1.0 VL คันนี้ตกแต่งไปอย่างสวยงามเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเห็นเป็นประโยชน์นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณหลวงด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ใครใช้อยู่แล้วคุณหลวงขาดตกบกพร่องอะไรอยากแนะนำอะไรคนอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ช่วยคุณหลวง แนะนำคนอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากแอดไลน์คุณหลวงก็ 0899690690 นะครับ ได้เหมือนเดิม ฝากคำถามสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นแคมเปญอะไรเงี้ยก็แอดไลน์หากันได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคุณหลวงจะทำคลิปอื่นๆให้ชมกันต่ออีกทีหนึ่งนะพอดีช่วงนี้อาจจะมีภารกิจหลายๆอย่างที่อาจจะทำให้ไม่สามารถทำคลิปได้บ่อยเหมือนก่อน แต่ก็จะพยายามทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ